แบบที่ 3 นะ แบบดีเลยนะ สาดน้ำได้เลยก็ power ตัวเดียวกันนี่แหละ power เหมือนกันตัวเดียวกับแบบที่ 2 นี่แหละ แต่ว่าลูกค้า up เป็นเบสเป็นตัว 18 เบสเป็นไม้อัด ตัวนี้จะเป็นไม้อัดละ แต่ดอกเดิมนี่เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่า up เฉพาะตู้เป็นไม้อัดละเพิ่มมาอีกใบละ 3,000 2ใบก็ 6,000 ก็ไม่เกิน 50,000นะก็ 40,000 กว่าก็ลูกค้าจะได้เสียงกลางตัวเดียวกันเสียงกลางก็เป็นตัวโรงแรมเลย up เฉพาะ18 ไม้อัดก็งานต่างกันฮะงานก็ต่างกันจากแบบที่ 2 บวก 6,000 ก็อยู่ที่ 44,000 ไม่ถึง 45,000 นะก็จะได้ลูกค้าก็จะได้เป็นไม้อัดทั้งหมดละ ลูกค้าก็จะได้เหมือนแบบที่ 2 นี่แหละ มันต่างกันที่ตัวตู้ sub bass เท่านั้นเองฮะที่ไม่เคยเล่นมือใหม่ก็ประหยัดงบประมาณนะจะต้องการเสียงดังๆ บึมบึมลูกค้าก็เอาแบบแรก